ในยุคที่เครื่องมือ เอ ไอ ผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ เรียกว่าเป็นร้อยเป็นพันตัวเลย การจะตามให้ทันหรือว่าจะเลือกใช้ให้ถูกกับงานเนี่ย ก็กลายเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆ วันนี้เราจะมาจัดระเบียบความวุ่นวายนี้ แล้วก็หาคำตอบไปด้วยกันครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่ทรงพลังมาก ๆ ตัวนี้เลยครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้มันบอกเราชัดเลยนะคะว่า เอ ไอ เนี่ยไม่ใช่เรื่องของอนาคตอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเครื่องมือหลักที่คนทำงานในยุคนี้ใช้กันจริง ๆ นั่นหมายความว่าตอนนี้คนทำงานสายสร้างสรรค์หรือสายความรู้เกือบทุกคนกำลังหาวิธีนำ เอ ไอ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในงานของตัวเองคำถามมันเลยไม่ใช่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้อีกแล้วครับ แต่เป็นจะใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่างหาก และนี่แหละครับ คือความรู้สึกที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนกำลังเป็นอยู่เลย คือมันเหมือนกับเราถูกท่วมไปด้วยตัวเลือกที่มันเยอะมาก ๆ จนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แหละ เราจะใช้ข้อมูลต่างๆ มาสร้างเป็นเหมือนแผนที่นำทางให้เองครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเครื่องมือแต่ละตัวเนี่ย สิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ เราต้องมาทำความเข้าใจพื้นฐานกันก่อนว่าไอ้เจ้า เอ ไอ tools ที่เราพูดพูดกันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีกี่ประเภท เพื่อที่เราจะได้เลือกเครื่องมือที่ใช่สำหรับงานที่ถูกต้องได้นั่นเองครับ ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยนะครับ เอ ไอ tools ก็คือซอฟต์แวร์ที่ถูกฝึกมาให้คิด และทำงานบางอย่างแทนเราได้ ตั้งแต่งานเล็ก ๆ น้อย ๆ ไปจนถึงงานที่ซับซ้อนมาก ๆ ซึ่งมันก็เข้ามาช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ แต่มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งครับ คือ เอ ไอ ที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้เนี่ย ทั้งหมดเลยนะฮะ จัดอยู่ในประเภทที่เรียกว่า narrow เอ ไอ ซึ่งมันจะต่างจาก เอ ไอ ที่มีจิตสำนึกเหมือนในหนังไซไฟแบบคนละเรื่องเลยครับ คือเครื่องมือพวกนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ที่จะเก่งแบบสุดๆ ไปเลย แต่เก่งแค่เรื่องเดียวนะคะ เอ ไอ ที่เก่งเรื่องเขียนก็สร้างภาพไม่ได้ ส่วน เอ ไอ ที่สร้างภาพก็เขียนโค้ดไม่เป็น คือมันฉลาดหลักแหลมมากครับ แต่ก็ฉลาดแค่ในขอบเขตที่ถูกกำหนดเอาไว้เท่านั้นเอง เอาละครับทีนี้เพื่อให้เราไม่หลงทางในจักรวาลของเครื่องมือ เอ ไอ ที่มันใหญ่มากๆ เนี่ย เราจะลองมาแบ่งมันออกเป็นหมวดหมู่หลักๆ เพื่อให้เข้าใจแล้วก็เลือกใช้ได้ง่ายขึ้นกันครับ นี่แหละครับ เราสามารถแบ่งจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ออกเป็น สาม กลุ่มหลักๆ ที่ชัดเจนมากๆเลย ซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะมีดาวเด่นเป็นของตัวเอง เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกกันก่อนเลย กลุ่มนักปราชญ์ด้านภาษา หรือเจ้าแห่งภาษาครับ มาเริ่มที่กลุ่มแรกกันเลยครับ กลุ่มนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่ฮิตที่สุดแล้ว เพราะมันคือผู้ช่วยด้านการเขียนและจัดการเนื้อหาของเรานี่เอง ไม่ว่าจะเป็นการช่วยตอบคำถาม การวางโครงสร้างบทความ หรือแม้กระทั่งการสรุปเอกสารยาวๆ ให้เสร็จได้ในพริบตาเดียว ในสไลด์นี้คือ สาม ยักษ์ใหญ่ของวงการเลยครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ แบบนี้นะครับ ChatGPT เนี่ยก็เปรียบเหมือนเพื่อนร่วมทีมสารพัดประโยชน์ที่เก่งรอบด้านเลย เหมาะกับการระดมสมองแล้วก็งานทั่วไป ส่วน Gemini คือนักวิจัยความเร็วสูงครับ ที่สามารถเชื่อมต่อกับข้อมูลล่าสุดจากอินเทอร์เน็ตได้โดยตรง และสุดท้าย Claude ก็คือนักเขียนมือฉมัง ที่เชี่ยวชาญการสรุปเอกสารยาวๆ แล้วก็เขียนเนื้อหาที่มันสละสลวยเป็นธรรมชาติที่สุด กุญแจสำคัญก็เลยอยู่ที่ว่า เราต้องเลือกใช้ให้ถูกกับภารกิจของงานนั้นๆ ครับ เอาละครับ พอเราออกจากโลกของตัวอักษรปุ๊บ เราก็เดินทางเข้าสู่โลกของภาพและงานออกแบบกันบ้าง หมวดที่ สอง นี้คือกลุ่มเครื่องมือที่กำลังจะเข้ามาพลิกโฉมการทำงานสร้างสรรค์ อย่างที่เราเคยรู้จักไปตลอดกาลเลยครับ ภาพนี้มันสรุปคอนเซปต์ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือ เอ ไอ เนี่ยไม่ได้มาเพื่อแทนที่ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์นะคะ แต่มันเข้ามาเป็นเหมือนผู้ร่วมงาน หรือเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ของเราเลย เป็นผู้ช่วยที่ทรงพลัง ที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนจินตนาการในหัว ให้ออกมาเป็นภาพจริง ๆ ได้รวดเร็วและง่ายดายกว่าที่เคยเป็นมา คือความหลากหลายของเครื่องมือในกลุ่มนี้ก็น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับ สมมุติว่าต้องการกราฟิกสำหรับโซเชียลมีเดียแบบด่วนๆ ใช่ไหมครับ Canva Magic Studio คือคำตอบเลย หรือว่าอยากจะสร้างภาพอาร์ตสวยๆสำหรับทำปก Midjourney นี่แหละคือศิลปินเอกในด้านนี้เลยครับ หรือถ้าต้องพรีเซนต์งาน แต่ไม่ชอบออกกล้อง ไม่ใช่ปัญหาครับ HeyGen สามารถสร้างอวตารดิจิตอลมาพูดแทนเราได้เลย คือความเป็นไปได้มันไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ และมาถึงหมวดสุดท้ายครับ หมวดนี้อาจจะเฉพาะทางหน่อย แต่บอกเลยว่ามันเปลี่ยนเกมสำหรับวงการนักพัฒนาซอฟต์แวร์ หรือคนที่ต้องทำงานกับโค้ดไปเลย เอ ไอ กลุ่มนี้เข้ามาช่วยเร่งสปีดในการพัฒนาซอฟต์แวร์ได้แบบมหาศาลเลยทีเดียวครับ ตอนนี้มีผู้เล่นหลักๆ อยู่ สอง เจ้าครับ GitHub Copilot เนี่ย มันเหมือนกับนักบินผู้ช่วยที่รู้ใจเราเลย สามารถแนะนำโค้ดที่ซับซ้อนให้เราได้แบบแม่นยำมากๆ ในขณะที่ Amazon Code Whisperer ก็คือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่ประเมินค่าไม่ได้เลยสำหรับคนที่ทำงานในโลกของ Amazon Web Services หรือ เอ ดับเบิลยู เอส แถมยังมาพร้อมกับระบบสแกนความปลอดภัยในตัวด้วย เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าเครื่องมือ เอ ไอ มันมีอะไรบ้าง แต่ว่าการจะใช้งานมันให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเนี่ย มันมีอีกหนึ่งทักษะที่สำคัญมาก ๆ ที่เราขาดไม่ได้เลยครับ ซึ่งเป็นทักษะที่จะอัปเกรดการใช้ทุกเครื่องมือขึ้นไปอีกขั้นเลย ประโยคนี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าเครื่องมือที่เราใช้มันจะดีแค่ไหน แต่ถ้าคำสั่ง หรือที่เรียกว่า prompt ที่เราป้อนเข้าไปมันไม่ดีพอ ผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจจะไม่ตรงใจ การฝึกฝนทักษะการเขียน prompt นี่แหละครับ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย และนี่คือสูตรสำเร็จ สี่ ข้อง่าย ๆ เลยครับ ที่จะช่วยให้เราได้ผลลัพธ์ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ข้อแรกกำหนดบทบาทให้ เอ ไอ ก่อนเลย เช่น สมมุติตัวเองเป็นนักการตลาดมืออาชีพ จากนั้นข้อ สอง ให้บริบทที่จำเป็นต่องาน ข้อ สาม บอกคำสั่งที่ต้องการให้ทำแบบชัดๆ เฉพาะเจาะจงไปเลย และสุดท้ายกำหนดรูปแบบผลลัพธ์ที่ต้องการให้ชัดเจน ลองนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ รับรองว่าผลลัพธ์ที่ได้จะแตกต่างอย่างมหาศาลเลยทีเดียว มาถึงคำถามสำคัญที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะกำลังคิดอยู่ในใจเหมือนกัน ว่าในเมื่อ เอ ไอ มันเก่งขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ แล้วอนาคตการทำงานของมนุษย์เราจะเป็นอย่างไรต่อไป ประโยคเนี้ยผมว่ามันคือคำตอบที่ดีที่สุดแล้วครับ คือมันไม่ได้เป็นการต่อสู้ระหว่างคนกับเครื่องจักรนะฮะ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดความแตกต่างระหว่าง คนที่เชี่ยวชาญการใช้เครื่องมือเหล่านี้ กับคนที่ไม่ยอมปรับตัวต่างหากครับ ดังนั้นอนาคตของการทำงาน มันคือการทำงานร่วมกันครับ การเรียนรู้ที่จะใช้ เอ ไอ ให้เป็นเหมือนผู้ช่วยที่ทรงพลัง จะช่วยเสริมทักษะของเรา แล้วก็เปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ในสายอาชีพได้อย่างแน่นอนเลยครับ การเริ่มต้นเรียนรู้ตั้งแต่วันนี้ จึงเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตที่ดีที่สุดแล้วครับ